อ้าวก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนี้พบกับผมพลเอกพุทธจันโชอากันอีกแล้ว นี่ก็อยู่กันในของฝั่ง Blue C 789มาอยู่ในหน้าเกมของ PG Slot นะทุกคน บอกก่อนเดี๋ยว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 ก่อนเรามีกลุ่มกิจกรรมมาให้เล่นทุกคน กลุ่มนี้ไม่ต้องทำอะไรมากแค่เข้ากลุ่มมาผมส่งลิงก์ไว้ผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วคลิกเข้ากลุ่มมา จะมีกิจกรรมนำเล่นกิจกรรม รับเครดิตฟรีเข้ามาได้เลยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการเล่นสล็อต เกมที่จะแจกอะไรประมาณนี้นะ ไปวันนี้ก็ไปเริ่มกันที่ Candy Bonanza กันนะทุกคน ไปทุน40แล้วกัน แบกทุนมา 9,000 นะเริ่มต้นที่แบบ40แล้วกัน สำหรับใครทุนน้อยหรือต้องการทุนนะเข้ามาพูดคุยกันได้ผม จัดกิจกรรมตลอดเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ตั้งคอนเทนต์ไว้ว่าจัดทุกวันศุกร์แล้วก็มีแจกเครดิตฟรี100จำนวน100ยูท จัดไป bet 50 บาทแล้วมันเข้าอ่ะ จะได้ไปต่อไหมจะได้ไปต่อไหม โอ้โหไม่มา เอาได้มาแถวนึง scatter มาไหมโอ้โหไม่ใช่ scatter จัดไป bet 50ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขยับกันนะทุกคน อ้าวอยู่ๆ scatter เข้าเฉยงงเลยโอ้โหยังไม่ทันดูอะไรเลย อยู่ๆมันจะเข้าก็เข้าเลยเว้ยง่ายๆแบบงงๆ เอา เข้าง่ายไปไวเลยทุกคน ยังไม่เข้าให้เลย มา300แล้วก็ยังดี อ้าวมาอีก120 บาท และเหลือการหมุนฟรีอีก2ครั้ง สีส้มหล่นมาโอ้โหสีส้มไม่มาวะ บวกมา500 500ถ้วนๆทั้งหมดรวมเป็น580 บาท เหมือนมาแกล้งให้อยู่ๆจะมาก็มาจะไปก็ไปไม่บอกไม่ลา เดี๋ยวไป310 บาท เมื่อกี้ระบบอาจจะรวนแล้วก็เลยส่ง scatter มาให้ก่อน ผมเล่นเกมนี้ในช่วงเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะทุกคนเกมนี้แนะนำให้เล่น 11 โมงถึงเที่ยงนะ ให้เล่น 10 ให้เล่น 11 โมงถึงเที่ยงนะทุกคน เกมเนี้ย มันผมว่าช่วงเวลาตรงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เข้าดีสุดละ เอาไข่2ตัว โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เม็ดชมพูลงมานะ ผมว่าใช้ได้เลยอะผมว่าแจ่มเลย อย่างงี้ก็สวยวายเข้ามา2ตัว โอ้โห แล้วตรงกลางไม่มา เอายังได้ชมพูด้านซ้าย ไม่เป็นไร มาแล้วมาลุ้นกัน เบรกอย่าแตก อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ มา3ตัวแล้ว ขออีกตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว โอ้โห ตัวเดียวไม่มาว่ะ อย่างน้อยก็มา3ตัวทุกคนได้10 free spin นะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้เข้า free spin แบบรู้ตัวแล้ว ไม่เหมือนช็อตเมื่อกี้นะ เข้ามาแบบงงๆอ่ะ แม่งเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน ข้างในไม่แตกเลย เฮ้ย เป็นไปได้ไง ข้างในไม่แตกเลย เนี่ย แตกแต่นอก ไม่แตกในแต่แตกนอกทุกคนดูดิ งงวะ ข้างในไม่แตกเลย แต่มันแตกข้างนอก ข้างนอกแตก600สงสัยเบ็ดอาถรรพ์ ขยับเลยกัน ยังไงก็แบกทุนมา 9,000 อยู่แล้ว ตอนนี้ยังไงก็บวกอยู่ทุกคน แล้ววายเข้ามา1ตัวสวยๆงามๆ ขอ scatter อีก1ตัว โอ้โห ขาด scatter ไปตัวเดียวนะ อ่ะ จัดไป โอ้โห เม็ดชมพูไม่หล่นมา แล้วหมุนนานๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยสิครับ อันแหละสวยอยู่ สวยอยู่ก็คือสวยอยู่ทุกคน มา 480 แล้วว่ะ 810 บาท ก็ถ้าเกิดมันไม่แตกข้างในไม่แตกในโบนัสถ้าเราก็มาซื้อ เอ้ย เราก็เพิ่มเบ็ดเอานะทุกคน เพราะอัตราการแตกข้างนอกมันจะเยอะกว่านะ ถ้าเข้าโบนัส2รอบติดขนาดนี้แล้วแม่งไม่แตกที่อะไรให้กูเลย ไม่แกล้งกูปะเนี่ย มันอาจจะเป็นที่เกมนะทุกคน อัตราการจ่าย อะไรประมาณเนี้ยแต่เลทแต่เวลาประมาณเนี้ย 11 โมงเนี่ยมันเป็นเวลาแจกของเกมนี้จริงๆนะผมสังเกตมา หลายรอบแล้ว แล้วทุกครั้งที่ผมสังเกตมันไม่เคยผิดพลาดนะ เอาแล้วมา free spin 2ตัวแล้วเบรกจะแตกโอ้โหเบรกไม่แตกแต่ไม่แหกลงมานะทุกคนโอ้โหเอาแล้ววายเข้ามา4ตัวจังหวะนี้ สวยงามมาอีก360บาท โอ้โหไม่หล่นลงมาแถวนี้นะ ตอนนี้ลบตามทุนอยู่200บาท และกำลังบวกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จัดไปดี มาน้อยแต่มานะ แตกไหนไม่ได้ขอแตกนอกแล้วกัน โอ้โหมา2ตัว ชอบมาให้ตกใจ ชอบมาให้ตกใจ แล้วต่อด้วย4เม็ดส้มเม็ดส้มคูณ4มาอีก600ไหวเข้ามาอีก2ตัวโอ้โหไม่สามารถไปต่อบวกมา870บาทวะ และเรียบร้อย scatter ไว้3ตัวอย่างนี้ เข้าแถวยาวๆเข้าแถวยาวๆมาอีก240ต่อด้วยแถวบนสีฟ้า สวยงามมา630ตอนนี้กำไรเห็นแล้ว กำไรแค่นี้ไม่เคยพาไปเอาอยู่แล้วนะทุกคน เป็นไงล่ะมาอีก240แล้วและยังมาอยู่เรื่อยๆ บวกมา790บาทตอนนี้กำไรจะ1,100แล้วนะทุกคนเล่นแบบ รวดรัดเร็วทันใจก็มันไม่ยอมแตกในก็ต้องปล่อยให้มันแตกนอกเยอะๆอย่างเงี้ยถูกต้องไหม สวยงาม อ๋อมาอีก140บาท เงียบแล้วเงียบแล้ว เงียบแล้วลงมาหนักๆหน่อย นั่นแหละเอาแล้ว2ตัว2ตัวเบรกจะแตกเบรกจะแตกโอ้โหเบรกไม่แตกแต่แหกโค้งไปตรงไหนไม่รู้ ไม่เข้าอีกเลย เอาไหวเข้ามา2ตัวอย่างงี้ก็ ยังได้อยู่ บวกมา360 บาท เมื่อกี้ไปโดบน้ำมาสักครู่นะทุกคน วันนี้พูดมาอาจจะเสียงแห้ง เสียงแห้งเสียงแหบก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคนห้ามอะไรกันไม่ได้ จับไปแล้ววายเข้ามาหนึ่งตัวแถวตรงนี้มีโอกาสได้สีเขียวแน่ๆนอนๆอยู่แล้ว แล้วลงมา โอ้โห หลุดมาช่องเดียวเอง แล้ว scatter มาไหม มาไหม เอาเบรกไม่เข้า เอาเบรกแตกไปแล้ว scatter ไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้โห เลือดมันร้อนไหมทุกคน เลือดมันร้อนก็ยับไปดี เลือดมันร้อนก็ยับไปดิ ทุน 9,000 บาทนะทุกคน อย่าลืมเตือนผมนะว่ามึงแบกทุนมาแค่ 9,000 บาท มึงกดอะไรหนักขนาดนี้ ใครจะไปรู้ทุกคน ไม่กล้าลองก็ไม่ได้ทีนะ เออจริงปะ อ้าวบวกมา640 บาท ขออีก2เบ็ดแล้วกัน เอาได้อีกเบ็ดหนึ่ง เอาได้อีกเบ็ดหนึ่งนี่หว่า เอาได้อีกเบ็ดหนึ่งเฉย เอาว่ารถเบ็ดเหลือ100เงินทุกคน เออ400ไม่แจกเลยอะ ถ้าเล่น400อยู่ต่อ ต่อไปเราจะไม่มีเล่น <laughs> ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเกมไปสักครู่นะทุกคน นั่นแหละ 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 แล้วดาวเข้ามาอีกตัวหนึ่งแต่ดาววิ่งไปอยู่ข้างบนเฉยเลยว่ะ เออ ตอนนี้ตามทุนอีก1เท่าตัวนะทุกคน มาไหม มาไหม ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ต้องยัดว่าทุกคน ไม่งั้นตามทุนกลับมาไม่ได้ ถ้าไม่ยัดตามทุนกลับมาไม่ได้ มา 1,600 แล้วตอนนี้ มา อีก960 บาท มา 3,500 เออวะ ทุนจะกลับมาแล้ว ทุนจะกลับมาแล้ววะทุกคน เออ มาอีก 1,000 7,000 แล้วว่าตามทุนอีกแค่ 2,000 เอง สวยงามมาอีก600เอามาอีก240บวกมา800นะสำหรับเบ็ดเมื่อกี้นะ นั่นแหละสวยงาม มา240เอามาอีก660 บาท มันมาซะเยอะเลยพูดไม่ถูก เอาตามทุนอีกแค่เท่าตัวเดียวเท่านั้น นั่นแหละคือสิ่งที่สวยงามทุกคน สวยงามไหมล่ะ โอ้โห 4,800 4,800 แล้วมาอีก และยังมาอยู่เรื่อยๆ แตกไหนไม่เป็นไร แตกนอกก็ยังดี เอาได้กำไรละ1,000โอ้โหแต่มัน ก้ำกึ่งนะทุกคน แต่ได้แค่นี้ก็พอแล้ว รู้สึกว่ามันแตกยากนะทุกคน แต่ก็ยังกลับมาได้ เกมนี้ ไป ก็อย่าลืมนะทุกคนวันนี้ทำคลิปมาเพื่อให้ลงกลุ่มกิจกรรมเลย กลุ่มกิจกรรมนะอย่าลืมนะ ผมแปะไว้ใต้ description แล้วก็ฝากเข้ามากด ไลค์กดแชร์คลิปเทคนิคการเล่นแล้วเข้ามาพูดคุยกันนะทุกคนที่สำคัญมีแจกเครดิตฟรีด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ